สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป TikTok นะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เจอปัญหาเวลาดาวน์โหลด คลิปจาก TikTok มักจะติดลายน้ำหรือว่าโลโก้ของ TikTok มากับวิดีโอที่เราดาวน์โหลดด้วยใช่ไหมคะ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการดาวน์โหลด ไม่ให้มีลายน้ำหรือว่าโลโก้ของ TikTok อะค่ะติดมาที่วิดีโอนะคะอย่างแรกให้เพื่อนๆเข้ามาที่แอป TikTok นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ มาอยู่ที่หน้า TikTok แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆมาเลือกคลิปวิดีโอที่เราต้องการดาวน์โหลดนะคะ เมื่อเลือกได้แล้วใช่ไหมคะ ให้เพื่อนๆมาสังเกตที่จุด3จุดตรงนี้คลิกเข้าไปเลยนะคะ มาอยู่ในส่วนนี้ใช่ไหมคะ ให้เพื่อนๆหาคำว่าคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ ถ้าไม่เจอก็ให้เราเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาตรงนี้นะคะ เมื่อเจอแล้วก็ให้เรามาคลิกตรงนี้นะคะ คัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะระบบก็จะบอกว่าเราคัดลอกลิงก์แล้วใช่ไหมคะ ก็ให้เราออกมานะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆมาเปิด Google Chrome นะคะ ตรงนี้ แล้วก็ให้เพื่อนๆมาคีย์คำนี้นะคะ TikTok Video Download นะคะก็ให้เพื่อนๆมาเลือกตัวนี้นะคะ ก็คลิกเข้าไปเลยนะคะมาถึงหน้านี้เขาบอกว่าให้เราวางลิงก์จาก TikTok นะคะ ก็กดแช่ไว้แล้วก็กดวางนะคะ เสร็จแล้วเพื่อนๆจะเห็นปุ่มเขียวตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็คลิกไปเลย กดเลยนะคะแล้วก็เลื่อนลงมานะคะ จะเห็นว่าระบบเขาดาวน์โหลดให้เราแล้ว เขาจะบอกดาวน์โหลดเซิร์ฟเวอร์ 1 2 3 ใช่ไหมคะ ก็ให้เพื่อนๆเลือกตัวไหนก็ได้ค่ะเดี๋ยวปุ้ยเลือกตัวดาวน์โหลดเซิร์ฟเวอร์ 1 นะคะ ถ้าระบบถามก็ให้เราเลือกดาวน์โหลดค่ะจะเห็นว่าระบบเขาดาวน์โหลดให้เราเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราสามารถมาคลิกเปิดตรงนี้ได้เลยนะคะเราจะเห็นใช่ไหมคะ ระบบเขาดาวน์โหลดให้เราแล้วจะไม่มีโลโก้หรือว่าลายน้ำของ TikTok อะค่ะ ติดมาจากคลิปวิดีโอตัวนี้อะค่ะ ก็สำหรับวิดีโอที่เราดาวน์โหลดนะคะ เขาก็จะไปอยู่ที่แกลเลอรี่หรือว่ารูปภาพของเรานะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูตรงนั้นได้เลยอะค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้าเกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ สวัสดีค่ะ